ขอถ่ายหน่อยนะ เขาทำอะไรครับเนี่ย ไปกันต่อ นี่ครับทุกคนครับ ไถนะครับเห็นไหมหนึ่ง ว้าบ นี่กัดมาขาดโอ้โหนี่ดูครับทุกคนครับเหลือ นี่
ดุที่หมอ
ชะโดกัดขาดครึ่งเลยโอ้โหนี่ทุกคนครับ
หากินแค่นี้
ดูดิมันกินแค่ครึ่งสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นิยมชมทุ่งเรานี่ ออกแนวหาในบ่อครับทุกคนวันนี้ครับนี่ พวกบอกว่าชะโดกำลังเข้าโทรตามมา บ่อใหญ่เลย ว่าชะโดไล่กัดป่าน้อยว่าอย่างนั้น โอ้หน่อไม้ ไม่เหลือหน่อไม้ไม่เหลือ เดี๋ยวเดินเลาะไปทีมงานอยู่ตรงไหนไม่รู้ บรรยากาศร่มรื่นกอไผ่ นี่โอ้ น้ำขึ้นเต็มเลย มี สวนพริกไทยด้วยครับทุกคนนี่ โอ้เลาะ สวนพริกไทยเลยนี่ แต่ยังไม่มี ลูกไม่มีเม็ด โอ้เราจะไปทางไหนล่ะนี่ ป่ากระท่อมด้วย โอ้บรรยากาศ ต้นว่า ป่าพริกไทยใบกระท่อม ทุ่งนา อุ้ยไปแล้ว นกเจ้า มีมาหากินปลา นก จะเดินเลาะไปตรงนี้ครับ พิกัดก็ ลาดหลุมแก้วเหมือนเดิมครับทุกคนครับ แถววัดบ่อเงินบ่อทอง ก่อนถึงวัดเจดีย์หอย อู้ข้างซีพีนี่ครับทุกคนครับ โอ้เราจะเดินเลาะไปถึงไหนนี่ ทีมงานเราอยู่ไหน โอ้ยไปทุกคนครับ เดินลัดเลาะ เข้าแนวป่ามาหาทีมงาน นิยมชมทุ่งวันนี้นี่ ไปดูกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าโอ้นี่ น้ำกำลังขึ้นมา เราจะเลาะไปตรงไหนมั่ง ก็จะเดินถึง ท้ายบ่อ จะไม่เป็นลมก่อนเลยนี่ โอ้อยู่ตรงไหนเนาะ ไปครับนี่นู่น ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านจัดสรร นี่ก็เป็นบ่อนี่ ลองรอยกับทีมงาน ขวดน้ำขยงขยะก็ไม่เก็บมะกอก็มีโอ้โหน่าจะมาตำส้มตำ นี่เก็บ ผักกระเสกินกับส้มตำมุทวนครับนี่ นี่ วันนี้นิยมชมทุ่งมาเลาะ ริมคลอง เป็นไงครับได้กี่ตัวแล้ว
เพิ่งจะได้ปลาตัวเดียวเองครับเพิ่งมา
ปลาอะไร
ปลาหมอปลาหมอ
<laughs> โอ้เนี่ยเขาบอกว่าชะโดเข้า ขออนุญาตดูหน่อยนะ โอ้
ได้ปลา
โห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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นู่นน้องคนนู้นได้อยู่
ตรงไหน
เลยไปหน่อยนึง
เหรอ ไปต่อทุกคนครับ ไปกันต่อเลย ทีมงานโอ้มีเป ผูกนอนด้วย ได้กี่ตัวแล้วครับ
ได้สี่ตัว
ปลาอะไรมั่งขอดูหน่อย
ปลาตะกำสองแล้วก็ปลานิลหนึ่งครับ
ปลาตะกำ ยกดูได้ไหม
ได้เลย
ไหนเขาบอกว่าชะโดมันเข้าเขา <coughs> นี่ครับ อ๋อนี่ตัวใหญ่ ปลาเหมือนปลาหมอช้างเหยียบนี่หมอตะกับหรือปลาอะไร เรียกคนละแบบ แต่ตัวใหญ่จริงอุ้ยไม่ลงแล้ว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  ปลากำเหรอ หรือเรียกคนละแบบ <laughs> ค่าเบ็ดเท่าไหร่เนี่ย
50ครับผม
50 บาท ตกเท่าไหร่ออกเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้จำกัด
ครับ
มาตั้งแต่กี่โมงนี่
มาตั้งแต่7 โมงอะ
โอ้ <laughs> ได้แล้วพอแล้วเมียไม่ด่าแล้วไปเดี๋ยวเดินต่อไปแล้วไปครับทุกคนครับเราไปต่อจุดต่อไป ทีมงานเราไม่รู้นั่งอยู่ไหน ได้กี่ตัวแล้วครับ
ได้ตัวเดียว
ปลาอะไร
ปลาให้ปลาหมอไม่รู้ปลาอะไร
ที่เขาคนนั้นเรียกเขาว่าปลากำปลากับอะไรนั่นนะ
น่าจะใช่
ตัวใหญ่ๆใช่ไหมไหนอ่ะ น่าจะเหมือนกันละมั้งตัวเหมือนปลาหมอหรือปลานิลตัวกลมๆมันนะ
กลมๆดำๆตัวเดียว
เห็นคนเมื่อกี้เขาได้ 4-5 ตัวแล้ว
ไม่
มันไม่กินหรือยังไง
กิน
อ๋อยกโชว์หน่อยที่กันนะ
ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก
โอ้ใหญ่อยู่กันนะอ๋อ
ไม่รู้ปลานิลหรือปลา
เหมือนปลาหมอแต่ไม่ใช่ปลานิลก็ไม่ใช่
ครับ
เหมือนปลาหมอช้างเหยียบก็ไม่ใช่
ตัวดำๆ
ตัวดำๆเหมือนปลาหมอใหญ่ ต่อไปครับทวนครับเดี๋ยวไปดูจุดต่อไป เราก็ได้อันกี่ตัวไปแล้วครับ อิสระเสรีภาพเสียงสนั่นหวั่นไหว ไม่ใช่ฝั่งเขมรนะครับทุกคนครับโอ้นี่ท่ออะไร ท่อพญานาคครับทุกคนครับ ชักน้ำจากบ่อเข้านาทำนาได้นี่ตรงนี้ครับนี่ ดึงต่อชักลอกดึงลงนี้เลย สะดวกสบายเวลาทำนา แต่ ทีมงานเราหยุดไหนอะสิเราเดินมาไกลแล้วนี่ โอ้ย จะเดินกลับยังไงไหว มาอยู่กันไกลเหลือเกิน โอ้ย ถึงหรือยัง ถึงทีมงานเราหรือยัง ยังไม่ใช่ทีมงานเราอีก ทำอะไรครับนี่
ทำที่ตกปลาครับ
ผมนึกว่าจะตัดเอานี่ไปทำอะไร
ป้าว่าจะให้มัน
อ๋อจะทำทำเลให้ดู สะอาดวางหน้าตกปลา เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ย
ต้น อะไรนะต้นอ้อ
ต้นอ้อเหรอ เหมือนไผ่เหมือนหญ้า อ๋อเลยถางให้มันโล่งเตียนให้ดูหน้านั่งอะเนาะ โอ้ยทำเลนี่สวย ต่อไม้เนี่ย ไปทุกคนครับไปต่อครับ ทีมงานกำลังทำความสะอาด เคลียร์ทำเลให้ น่านั่ง ตกปลาครับทุกคนครับ ทีมงานเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ ถ่ายบ่อยจริงๆเหรอ ไปต่อทุกคนครับ เราต้องเดินให้ถึง ไหนๆก็ได้มาแล้ว ได้กี่ตัวแล้วครับ
ยังไม่กินเลยครับ
มานานนี่ยัง
มาแต่เช้า
อ๋อ
มา10 โมง
ใช้เหยื่อ ขนมปัง
ครับมันเป็นปลาอะไรครับนี่
ผมก็ไม่รู้พวกว่าปลาจะดูเข้าแต่ดูสองกลุ่มนั้นก็ได้มันปลาอะไรอ่ะ มันปลาหมอตะกับหรืออะไรมันตัวใหญ่อยู่
ปลาหมอครับ
แต่ตัวใหญ่อ้วนอยู่นะ
ไอ้ที่มันขึ้นใหญ่ๆนี่ปลาอะไรนี่
ไม่รู้เขาบอกว่าชะโดกำลังไล่กินปลา ที่มาได้ข่าวก็เลยมา
อ๋อ
แต่ยังไม่มีใครได้เลยแต่ถามตรงนู้นว่ามีขึ้นเมื่อเช้าได้ขึ้นอยู่ข้างเขา มันไม่น่าขึ้นอย่างนี้นะชะโดแล้วมันไล่กินปลา
ใช่นี่ไม่ใช่นี่เป็นพวกปลาเก็ดอะเนี่ย
นะ ไปก่อนครับเดี๋ยวไปดูทีมงานก่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ
ไปต่อทุกคนครับ เป้าหมายเราอยู่ ท้ายบ่อ ปลาก็โดดตุ้มตุ้มตุ้มแต่เราไม่รู้ว่าปลาอะไร ยังไม่ถึงครับทุกคนครับนี่ <laughs> มาถึงสุดคลองแล้วแต่ สุดท้ายบ่อแต่ก็ไปต่ออีกโอ้ย ดูน้ำนี่เขาปล่อยน้ำออกจากนาเนี่ย หาปลาค่อนนี่ครับนี่โอ้นี่ น่าจะมีหนูเลยเขาเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จนี่ เนาะ โอ้แต่ปลาก็ขึ้นตูมตูมตูม แต่ไม่รู้ปลาอะไรนู่นนะ แต่เดินมาก็ได้ไม่กี่คนมีแต่กินมีแต่ปลาหมอ โอ้ยขึ้น นี่น้ำไหลนี่ น้ำไหลออกจากนานี่หลังเขาเกี่ยว ลำกระโดงนี่ครับนี่
อันนี้กำลังยำนะ
ปักเบ็ดกบเนาะเนี่ยเมื่อคืนน่ะ โอ้
อันนี้กำลังยำ
อ๋อ อันนี้เราค่อยแต่ไถใหม่ให้หวานใหม่
พูดอะไร ไปแล้ว
โอ้นู่นรถกำลัง ย่ำแล้วก็ไถครับให้มันเป็น พวกนี้เขาไม่เอาแล้วมันไม่สวยหรือของข้าวเดิมเกิดขึ้นมา ย่ำใหม่แล้วก็ไถแล้วก็หว่านข้าว หมักไว้ก่อนตัวนี้ โอ้ยังไม่ถึงอีกตายกระเจ้า ไป บิน รอกินปลาเหรอ เอากิน นกตัวหนึ่งตัวหนึ่งนู่นดูเยอะแยะ ปลาเล็กปลาน้อยขึ้น คนครับ ตรงนี้ก็มีบ่ออีก โอ้ยทีมงานเราอยู่ไหนนี่ ไหน ปลาน้อยนี่มันขึ้นมานี่อู้ไปแล้ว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 ว้าบ นี่มันจะข้ามไปข้ามมานี่แหละนี่ ถ้าฝนตกมันก็จะบืนมานี่ นู่นฝุ่นควักเลยนะ ทีมงานเรา โอ้ย ข้ามน้ำข้าม คลองข้ามป่าไม้ โอ้โหนี่บ่อนี่ก็ นู่นเลยครับนู่น กฐินนรงค์ทั้งนั้นเลย นี่ ป่ากฐินนรงค์ นี่ร่องรอยการตกปลา เราเดินมาจากกันจุดนู้นนะครับไกลๆนู่นนะ นู้นเราเดินมาจาก ทางเข้าเราเดินมานี่มานี่มานี่ กี่ร้อยเมตรไม่รู้ อ๋อแม็ก โอ้ โหเดินมายังไงถึงกันนี่ นี่ทีมงานน่าจะใช่ถ้าไม่ใช่ตรงนี้เราคงจะ ไปแล้วทุกคนครับ
อยู่ตรงนี้แหละทีมงาน
ถึงหรือยังนี่ใช่หรือยังนี่
ถึงแล้ว
โอ้ ถึงแล้วครับทุกคนครับ เป้าหมาย เกือบตาย ได้กี่ตัวยัง โอ้ นี่ครับเบ็ดเรามี1 2 3ทีมงานเราหน้า แหมาดีกว่ามั้ง นี่ ทำเลหน้าจริงๆเลยเนี่ย ปักเบ็ดไปยัง
จับเย็นเลย
เนี่ย โอ้ทำเลได้เลยครับถ้าต้องปักเบ็ดเท่านั้นละนี่เนี่ย ปักเบ็ดกบด้วยปลานี่ปลาช่อน โอ้ มาถึงจุดหมายแล้วครับทุกคนครับแต่ทีมงานยังไม่ได้ตัวครับ ปลาขึ้นตูมตามตูมตามโอ้โห เขาว่าปลาบึก ชะโดด้วย ไล่กินปลาเล็กปลาน้อย นี่ ขวัญล่ะไปหาปากเบ็ดไง โอ้รถไถอยู่นู่นก็มี
ยางพุ่นน่ะหัว
โอ้ย เข้าไปต่อได้อีกครับทุกคนครับ เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย ต้นอ้อ โอ้ถึงว่าเมื่อกี้ทีมงานกำลังตัดออกเพื่อจะที่นั่ง ไปต่อทุกคนยังไปได้อีก ไปให้สุดๆ มาได้เราจะกลับยังไงที่นี่โอ้ไกลมากเลย โอ้ย แต่บรรยากาศทำเลมันก็สุดยอด ป่ากฐินนรงค์ป่าอ้อนี่ยังเป็นบ่อป่าธรรมชาติ น่าจะตัวเงินตัวทองค่อนข้างจะ ไม่น้อยครับทุกคนครับ ก็เดินมาโผล่ฝั่งกันนี้ เจอรถไถนาอยู่ฝั่งกันนี้ แล้วก็จะเป็นลาน เทปูนเรียบร้อยเมื่อก่อนเขาทำอะไรไม่รู้ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นกำแพงหมู่บ้าน นี่ครับทางทะลุไปไหนเนี่ย ไปซิ เดี๋ยวเป็นทุ่งนา นี่ครับทีมงานเราคนหนึ่งก็อยู่มาฝั่งนี้เซียนขวัญครับได้กี่ตัวแล้ว โอ้ย ทางขึ้นพญานาคครับนี่พญานาคก็จะขึ้นมานี่นี่ นี่ พญานาคก็จะขึ้นมา ไปดึงน้ำเข้านานี่ นี่กำแพงหมู่บ้านจัดสรรก็จะปิดยาวเลยครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบ่อดู กลางบ่อมันขึ้นตุ้มตามตุ้มตามเลยนะ โอ้ แต่เอาไม่ได้ปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้ อะไรขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้ำขึ้นมาตรงนี้อ่ะเจ อุ้ย ขึ้นแรงอะไรอย่างนั้น โอ้คุณเนาะ ว้า อ๋อท่อมันออกมาตรงนี้ หรือเขาโดดน้ำไปหรือยังไง มันแตกออกจากท่อนั่นนี่ หรือออกมาจากนี่ มาจากฝั่งนู้นลงมาฝั่งนี้ น้ำเข้าบ่อ โอ้ย ตุ่มตามตุ่มตาม งูน่ะอีกแล้ว สนุกสนานเหลือเกิน มาดูเขา กดนาดีกว่าทุกคนครับนี่กำลังมาแล้วนู่น นี่วิธีการโอ้นี่ไล่นก ปึ๊บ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 เนี่ยไล่ลอกไปเนี่ย นี่ครับ วิถีชาวนาปทุมธานีครับเนี่ย ไม่ใช่รถ แข่งซิ่งนะครับทุกคนครับ ไม่รู้ว่าเขาไถหรือเขากดหรืออะไร ขอถ่ายหน่อยนะ เขาทำอะไรครับเนี่ย เขาเรียกว่าทำอะไร ไถหรือว่ายังไงหรือ
หาย
ไถเหรอ
ไถเกียร์ดำไง
ไถเราปล่อยไว้อีกไหมหรืออีกนานหรือปล่อยมันเน่าก่อนหรือยังไงครับ
ปล่อยไปแป๊บนึง
ประมาณกี่วัน
ไม่กี่วันหรอกครับ
ให้มันนี่แล้วก็
แล้วไถเสร็จคาดเลยก็ได้
คาดเลย
ถ้าเกิดไม่นั่นอ่ะ ไม่รอก็คาดได้เลย
เราต้องปล่อยน้ำออกไหม
อ๋อ ต้องคาดให้เละก่อนเดี๋ยวเวลาหว่านถึงเปิด
อ๋อตีให้มันเละคาดให้มันเละก่อนแล้วค่อยทำเป็นร่อง
ร่องแล้วเปิดน้ำอ่ะแล้วหว่านอ่ะ
อ๋อครับครับ เอาครับขอบคุณครับขอถ่ายหน่อยนะครับ <laughs> อ้าวจัดไปครับทีมงานครับชาว
มาที่นะ1,000 กว่าบาทเองข้าวไม่รู้ทำนากันไหวเปล่าไม่รู้
<laughs> นาปทุมครับทุกคนครับนี่วิถีไปกันต่อนี่ ครับทุกคนครับนี่ ไถนะครับเห็นไหมนุ่น ว้าบ นี่ครับ
โอ้โหก็แต่งเย็นนี่วะเนี่ย
ไหน
แต่งเย็นเนี่ย
เนี่ยนะ นั่น ไปแล้วครับ ปทุมส่วนมากจะรถเล็กอย่างนี้ครับ รถใหญ่ไม่นิยมเพราะมันดินมันจะค่อนข้างเลนรถจะติด
นามันยาวนะไปตั้งนานกว่าจะกลับมา
นู่นนายาวสุดนู่นครับ ไปรอบนึงก็จะกลับมา ไกลมาก นู่นไปแล้วสปีดแล้วครับ พอน้ำมันค่อนข้างเยอะฤดูฝนด้วยข้างๆก็เป็นน้ำเป็นน้ำทั้งนั้นเลยทำได้ตลอดปทุม3 รอบ 4 รอบ 3 เดือนทำครั้งหนึ่ง อย่างลุงบอกเมื่อกี้ครับ ไถวันเดียวก็ฆ่าเลยแล้วก็ หว่านข้าวเลยใส่ปุ๋ย นี่ครับวิถีชาวนาปทุมธานีลาดหลุมแก้วทวนครับ ส่วนเราก็ทีมงานตกปลาก็รอแบบใจเย็นไปก่อนครับทุกคนครับพี่น้องครับ ส่วนเราก็คงจะเดินทางกลับแล้ว <laughs> ตอนนี้ทีมงานเราก็เตรียมย้ายหาม่องใหม่มาซ่าน
ลงใครบ่พี่เอกมา
<laughs> ยังเก็บได้กว่า
ลงใครเลย
อันนี้มันขึ้นเฉยๆแต่ไม่กิน ตุ้มตามตุ้มตามอยู่ หรือพวก
ผมก็ได้
เคลียร์มวยดังเกินเปล่ารู้
นักงานแม่นอยู่ปลามันขึ้นนี่ปลาบึกไหม
มันขึ้นจน น่ากลัว แต่ที่ได้มีแต่ปลา ปลาตะกับนั่นแหละ
เนี่ยเบ็ดเนี่ยไม่เอาไปอ่ะ
ไปทุกคนครับย้ายที่วันนี้เรา
ไม่ไปไหน
วันหาก็มีวันได้วันไม่ได้ทุกคนครับเพราะเราไม่ได้จับเชือกผูกไว้ ลุ้นมาว่าจะได้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
เราไม่ได้สร้างภาพ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับทุกคนครับ
เราไม่ได้สร้างภาพครับ
ย้ายของกลับ แต่ทำเลนี่ดีจริงๆบรรยากาศสุด แต่ปลามันไม่กินก็ไม่รู้จะทำยังไง บรรยากาศสุดเลยครับทุกคนครับนี่ โอ้โห เนี่ย สุดยอดเลยนี่ ไปครับทุกคนครับเดินทางกลับ ย้ายที่ วันนี้ไม่หมานเลย มาเอาบรรยากาศ ลมเย็นสบาย ไปทุกคนครับเดินกลับครับ นี่
เอาไว้ไม่ได้ตัวครึ่งตัวก็ยังดี
เขาบอกว่า ชะโดกัดมาขาดโอ้โหนี่ดูครับทุกคนครับเหลือ นี่
ดุที่บอกให้ดู
ชะโด กัดขาดครึ่งเลยโอ้โหนี่ทุกคนครับ
ไปหากินแค่เนี้ย
ดูดิมันกินแค่ครึ่งเดียวเหลือให้เราครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว เหมือนเราเข้าครึ่งเดียว
ถึงว่ามันไล่กินในน้ำตุ้มตามตุ้มตาม กินคำเดียวพอ ที่เหลือปล่อยให้มนุษย์
กินครึ่งเดียวจะดู
เหมือนรัฐบาลใหม่ครับคนละครึ่งครับ
คนละครึ่งอ่ะ
ครึ่งเดียวพอ
เนี่ย เอา
ยังไงล่ะ
ของกลางคนละครึ่ง
ไปครับทุกคนครับได้เวลาเดินกลับ
ที่เก๋อยู่ไหนไม่มีเลย
ไม่ไหวแล้ว
ที่เก๋ก็เซเว่นเนี่ยอยู่หลัง
ไหน ไม่ติดกัน
เดี๋ยวเรื่องยังไง
ขามาเราขับมอไซค์มาขากลับไม่ไหวครับ
กับเรียกแก๊ปให้ขับครับ
ให้ทีมงานเรียกแก๊ปมาส่งกลับมอไซค์ทีมงานขับกลับ